สบ,บายดีพ่อแม่พี่น้อกอิกสซีเบอร์สุขสุขคืบขบขบนบุชิหม่องสุบอรนกายัางดีต้อนรับเขาสู่ช่องชาวบุนไลคือเก่าคือเดิมเมนี้กะได้ออกมาตรงไฮตรงหน้าน้องมาหาหน้องคอยคือเก่าคือเดิมน้อพี่น้องออกมาตรงไฮตรงหน้ากับสีดมดมาะเพราะว่า เสร็จแล้วแต่ก็ยังรวงอยู่พี่น้องจ้าตอนนี้ก็เวลาก็สามูเลยแล้วนะพี่น้องก็ะี่ได้เข้าไปหาทังนอง่นเลย่อนาะวา่นอยู่หรือโบือว่าจังใด้วพี่น้องกาพอดสุกคายทงหนากายเขียน่นแล้วสบายดีน้องพ่อยสบายดีนะสบายดีชองเท้าเอ้าสบายดีได้ไหมน่ะนะจะยังัน่ะเพื่อนชื่อยังหน จ้ากิว่าซื่อแล้วนะบอกแล้วไหมเพื่อนชื่อยังนะบอกไหมซ้ำกันมีนะมีนะคนได้จักปีเลยประมาณจักปีเลยจเพบ่คนได้เนาะบ่แล้วแม่นางนะบ่แล้วเพื่อนแน่แมีหน้าเออใหญ่ดเพื่อนมีหน้าซะบวยเจ้าละมีบัวนาโตัมีนะเราคอยมีบัวนานะมีบ่เอ เออโรงเรียนบ่หนิโรงกับเพื่อนร้อมีนากับโรงเรียนบ่นางบ่ได้ข่าวเออบ่ได้ข่าวเข้าข่าวอืเจ้าของปอยังนางปอยังเนาะจื้อว่นี่าไงหรือว่าได้ครูบอกบอกของเจ้าของยังนี่จื้อว่าจื้อว่าบอกได้ไหมเจ้าคือวัวปาก่ะบอก ให้แม่เจ้าเด้แม่เจ้าเด้เนาะเอเด้าเด้อยู่นาอยู่นาบ่เออไม่ใช่เสียงเพิ่อนนะใจบ่เสียงนาเพิ่นบอกหัก่วยบอให้ให้มาส่งเถะแม่โอ้นึกว่ายางมาเองนะแม่ก็พอมาดินได้เช้าผู้ว่ามไดเจ้าบัดเราอยากเมื่อได้ไปสิเมื่อส่งบัดมีนาอยากเมื่อน่ะเมื่อกับเฮาเอ้าเจ้ากัญญางเมื่อแล้วบัดหลายที้ได้กัน เออพื่อส่งมื่อนีนเจ้าเลิกเฮียนะเนาะได้ไปโรงเฮียอยู่บ่มื่อวานนี้ไปเอาไปเนี้ยคือบ่ไปไปชินโนน้ำใีดจุ๊ไปชินโนน้ำมีตู้ไปซื้อยังกันน่ะไปซื้อกับข้าวเอาซื้อกับข้าวซะบ่เอ้ยได้ยังมากินนะนางซิ้นแห้งสิซิ้นแห้งเอาแต่ซีซีแห้งนะ ไอตู้ไปซื้อไฟดินลงเอนั่งดีๆนั่งดีบิเลยนางงามๆเนาะนั่งงามๆเลยเก้วอหงคือบ่อปากเก้วแหงแ้าหนักผมบอาเนาะตู่บ่ออยู่นางนี่นางมีนาแล้วบ่อเปลี่ยนบ่นี่แบบเดียวกันเลยกับเจ้าตะกี้เนาะเปลี่ยนบ่ตะกี้เจ้ากับบ่ปากเบ่อน้ำน้ำพลอยแค่ว่าหมู่ปากตืดแจักนี่มาดิ่นน้ำกันทุเรื่องอยู่บ่อหนิปากเปลี่ยนอยู่ติว้าคือบุรียินเสียงเปลี่ยนนางตืดตืดคนนะฮะ บอกนะแม่ดุบอกน้ำพันน้วยไเป็นยังไงล่ะเจ้าเหร่นนั่นจะจะพูดฮะเออเจ้าเหร่นน้ำมันก็พูดน้ำโอ้เจ้าคือมาพูดน้ำค้อยสะเหร่นนาไม่บัวเรามาพูดน้ำมันนี่บอกเรกขวดเนาะบอกคือน้องพอยนี่วะคือเรโรงเรียนเป็นเพื่อนนั่นน้องพอยหือน้่องพอยจะถามรู้เป็นยังเจ้าโมปากแะลองถามมึงมีนาดูอ่ามึงรูหะถามแล้วดูฮะ อย่างนั้นนี่ดีนะมันบาดตีเนี่ยจะเห็นเหมคะจะเห็ดเอานั่งนี่ดีบาดแข้งนี่ย่ะเออเขียนอ่านได้เนาะกินข้าวกับยัง้ยมันนี่มโบโบมีนาน้องพลอยอ่ะโบนะแม่โบโบอก่านนะแม่ทุกชิ้นแห้งโบชินแห้งท่านกินกินกับปิ่งปลาโอู้หูขาก้วปิ่งปลานี่เบิดแล้วโบปิ่งปลายังมันนี่ปลาดิ้น อันนี้วิ่งปลาอยู่เทียงหญ้านะเอ้ไออ้มีหน้าบอโลปะกันนี่เป็นอยังโน้ยังโน้ยังนั่งอยู่นี่อย่าอย่าไปไหมอันนั่นเป็นสิตกได้ลูกนั่งดีๆเด้อที่นั่งหัวหน้ามานั่งดีดีเอออาจันดาอาันดาชาบูนบ่ไปทางหน้าบอไปไปทางนี้ไปทางหน้าบ่ได้เนาะมันออก ปลัดหนีบอออกน้องออกไปทั้งนี้เลยบอโอบอไปทางออกออกไปนี่กับพดีลาดชชยวัดรเนะเออบัดน้องคีโตมีพี่มาอยู่ทั้งนี้ลูกพักกันมานั่งยู่นี่ตกแล้วตกเล้วพักกันมานั่งยู่นี่รถไทยนี่บอน้องพลอยีโรถไทยเป็นยังนะบอกได้แม่ในหลายคนเนาะต๊กเมรรถไทยพ่อไปเอาไมรถไทยพ่อไปเอาไม มาเลยพอนะเขาทานมั้งเออเลยหลายบ่ใหม่น่ะเจ้ากินแบบไหนั้งแน่ทั้งแน่พันธามนะทั้งแน่ทั้งแน่นังหอวยมากทั้งนี้อันนั้นพันเจีอ่ะอวยมากทั้งนี้นั่งแต่อวยมากทั้งนี้เดี๋ยวแต่เเนาะดี๋ยวขนมสาววัวเฮ้ยนยิ่มาแนี่หอวยมากทั้งนี้อือคุเพื่อนนะเพื่อนเพป็นก็เป็นตะแพ้แค่ตะมวอีหักเชียอย่างเดียวเพราะว่าวันนี้น้อสาววัว เป,ปิากึบบนะโอ้บอน้ำเพิินในลูกปักันบอน้ำเพิ่นในเป็ดกรนอนนานะหมือนอนบาเพืนเพิ่ม่หลังโกดเห็น่อ๋อเหอนเมฆแชมูเพิ่อ๋อจะเหินจะปูนะเนเมโอ ตาปูหน้านะพี่น้องตาปูหน้าที่ว่าเอาคัวไทยตัวมังกแล้วก็แบบมันสั่งอยู่หน้าเลยเนาะปุ๊บแบบหลังใหญ่เห็ดเพื่อนก็อยู่หนีหน้าก็อยู่หนีเลยนี่ที่่ในบ้านก็มีบอ ใบหอดในเรือนแม่เด <Red bie S 3> ้ดูไปหอดอยู่บ่บ่ผมมีไผ่มีแต่ไผ่อันนี้แล้วอันนี้แล้วเออแม่ตู้ก็ไปนั่งทั้งนั่งเนาะได้ยินตะเชียงว่ะดิไปร้อนหน้าว่ะเด้วยมานั่งตักกันมานั่งก็มีตู้มีไว้ที่มานั่งตรงนี้นะแค่แม่บาได้ยินเชียงบาก็ได้เห็นหน้าเออเออผ่านได้ยินตะเชียงบากโอ้ยลานกัน เออักันมานั่งวันนี้เออมีตู้กันนะบไดไปว่าเพื่อนเจ้ามาไดไปกันตลาดน้ำมอเอเจ้าไดไปเออว่าน้ำเพเวน่าหน้าบอชวนเล่าเหยไวบเวน้าว่าน้ำฝนเลยนะ่าบ่กชวนเพื่อนบ่บ่ว่าจนอนน้ำรุ่บอมียังว่าอะหม่วงนอนระเนินอนน้ำรุ่มอโดดบนนอนยังไห้แล้็ไห้อว่าเอาเมื่อสดเรือนน้ำผัวน์ไห้ห้งไห้ เราลองห้ลองได้ลองมวนว่าลองห้นนะเราไปส่งไปชงอได้เหอนน้องพลอยเราลองห้ได้เพื่อนลองห้ยได้หัวบอยัวเป็นยูวอเข้าไปกับเพื่อนเาไปส่งเออไปชงอยู่หน้า่ลูกเก่งแน่เจ้าเหาะเพื่อนลองห้กับยัวเพื่อนไป่งเพื่อนมาชงอยู่หน้าอีกบอกมาชงอยู่ใช่เพื่อน ไอ้พ่อเท่ส at ok ่ะเคิื <us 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 ่อนเหมือนเสาเฮียน้ำเด้อวันนี้เด้อจังมีมูเด้อขี่รถน้ำพ่อตัวเมื่อสูงเนาะเมื่อดิดน้ำจันอยู่เพื่อนจังมีมูเนาะ อาจะเห็นกุฏิเพ mm hmm ิ่นน่ะจจะเห็นแม่โทรมาอยู่บ่แม่โทรมาอยู่บ้างข้านี้ข้างนี้ถามนะแม่โทรมาอยู่บ้างบอทรบ่โทรเป็นยังเพิ่นคือบ่โทรนี่ไอตัาเดียวไม่บ่พูดยัง้หลานพูดเนาะเป็นตัวคือเพิ่นถามโตให้โตก็เว้าจุเพิ่นพังแน่ด้วยก็บ่ได้กินขนมเนี่ยเอาไทเว้าก็ไได้กินขนม ต so yep ู้ว่าแต่แม่ตู้ชิได้กินขนมแน่นไปดิเออเอาเงินเมื่อชื่อขนมมื่ออืาเมื่อโรงเรียนใส่เงินมาเป็นอกอ้องพลอยนี่ตังเนตตั้งเนตกินเงินใส่เงินซื่อกับ่าเป็นเงินใช่เงินเดียนล้อเฮเดียนไม่ใช่เป็นล้อเอออืมอ่ะไปชาวไยเอาพอเราเมื่อปะ ตะัวปากอ้ไอ้เพื่อนนะเมื่อป่ะนม่เอ้ากินรถเมื่อน้ำกันในแห่เมื่อบ่ะตัวเมื่อป่ะจ้ะตัวหักบัวปากเนาะเอาพอเมื่อเขาเยนเนาะตัวหักงโวพูดเบอกนี่เป็นถามนะตัวเองพูดพ่อะว่าเรพูดเนาตะบัวพุนเพื่อนเพื่นกันโม่ใหด่รเงินนะผนมเลยผิดน้ำกันาไม่ได้พ่นบปากันนี่พ่อทำเพื่อนในกวนนางกันนี่ย โอ้ขันหามาถุงมือจังหวะดิ้งหน้อยผู้จังละสาวัวบ่บ่พ้ากันบ่น้ำเพลินเลยนะเมื่อบุญอยู่บ่มือวาดในมื่อบุญเนาะมือวาดเนาะไปชื่อนั่นเนาะมีบุญอยู่บ้านน้อยได้มือนี้มื่อบ่ขีมักตลูดข้าศนิรุนต์บ่ใุไบุญเปก๋ไก่งูผูกไว้บ่นี่ยผูกขนาดงัวืูให้แยกกินเครื่องแข็งนั่นเนาะ Ừ, nó nó thực lắm, nè, cứ lại mua này nọ, cái cầy hơn, not chừng là hơn, xào nồi hơn uhm, để ô, ngâm, lại, cắn gì để lại là nhựa cắn nó bị cái bùn nung, lòng khoai bát xì mi nấm mi nuan nè. เนางนี่น,นี noise, ่น้องมีนามีนามีสามีนานั่งจับเตี้ยลูกเออเจ็ดเจ็ดมุกยันเพิ่นเห็นนี่นะฮะเจ็ดเพิ่นเห็นมีนาวะน้องนางพลอยค่ะนางคือน้องพลอยนี่เอ้าเด็นนุ่มไหม่ะอย่าอย่าเห็นกันไหมนนั่งจับเตี้ยนะนั่งจับเตี้ยนั่งเบียร์เบิ่งเพิ่นโนะใช่อยู่กับผมกินข้าวกำยังนะฮะแต่ดมมือพากันกินข้าวกันแอบนี้ บอกเป็นแม่ม่นะน้องยู่นะไี่นะเฮ้อบอกเป็นแน่อยู่้ำยานะกินข่าวกับยั้งแต่ละมือนะเป็นกระยู่กระยาบอกยังไมออเมยเพื่อนได้จ้ะเบะกันอยู่นะบ้านนี่าวมากออยังไม่อเอมาดีพี่มีมูสบายไป้ทางยากระตำสะแล้วเลย แนลยว่บบ้านแล้วแกล้วเป็นทีทางการปีหน้าบอเรือปีนี้เลยคะคะว่ามีคนเอาพื้นห้ก็เอาอีกบอกมือแน่จะพื้นปีนโมแม่เขาไปเกี่ยวเองบอสไปเกี่ยวบอคือชอบน้ําให้ คินชาชอนนั่นสามคนตำเลยสามคนตำกันได้คืนขื้นชาชอดนัน้งหาพืนมันตีเกิแต่คนนี้ห่งเจ้าเพินสามคนเนาะคิดว่าแบบเฮาเกี่ยวมาแต่ลดปีแต่เดปีโบแมนค่ะเนาะมีแดดแบบเจ้ากก็เจ้าออกม่หายหาพื้นอันตำอันปนตงเอานะเอาเาย่อยกันแห้งไหเด้อค่ะ แพงกันลายมันหายไอ้นี่หัวโยกแบบนี้เด้อจังหน่อยมีหน้าหายพะชิโยกข่อยโยกบ่เป็ี่ยนแน่ข่อยจังโยกเปลี่นบ่อไม่เลยหัวหน้าพบบอาน้ำเพิ่นไปจังอันนี้มีกําหนดนั่นบอกจริงกู้ขนาดแต่ละคนมีคนกู้ๆอันเนี้ยเอาเงีงให้ลานกินคือกู้แค่แต่ละคนนี่ปอนเขาปอนน้ำกําเงี้ยังนี่แม่นะกินใบนี่แล้วเฉยเลยาเฮ้ยเฮ้ยเหฮ้ยแม่แขนแขนมีหน้าให้หน่อยหน้อยู่หน้ากับพ่ออยู่เลย อยู่ไหวเป็นหอมบ่ดีว่าแบบโลกเลยบ่สบายดีเด้อไม่เท่าไม่เท่าเพิ่งจะมานั่งฟังลูกหลานคุยพี่น้องเลยเพิ่งจะมาได้ยินแน่เออเพิ่นหูนักบ่จักปีเพิ่นนะดีเด้อแม่ตุกเก้าสิบโอ้เก้าสิบ้ มาเ้าจัตังอืมเลยนาะรัดั่้นเลยบ่ได้เมื่อบ้านมีแต่นอนไห้นะอๆแต่ลูกนครัมานมาจะบ่ได้เมื่อจะเฮ็ดกันหิง่รู้นี่เนาะย่างบ่ได้ไลาอืมถย่างบ่ได้จักปีแล้วนะเขาก็่2ปีน ของใหม่ได้สามทีวีได้แขียบป่งอีกมุกเขียป้าขนาดยายแอบัวแบบว่าเถ่าปลานีเขียบป่งอีกคันว่าคนเถ่าอายุประมาณนี่แหะป่งทุกคนบ่แสดงเ้ยผู้จัดเนาะไม่ได้ตั้งถามใหญ่ละแสดงว่าคนไทยข่าไปเนาะเจ้าโป่งเนาะแม่แม่เนาะเป็นเป็นกระปูเป็นยังเขาเห็นทอนข่าเังวายยังหนุ่มใหม่เนาะ แถวแถวโค้งปีออกอีกสามเล็บโอ้ลิมเดียวบ่แม่ลิมเดียวโอ้ตามันออกได้สามปีเลยหยิได้บอกโอ้ยโอ้ยข้างแล้วนี่เนาะจะเห็นกันป็นไมนเขียนห่างไม่เขียนมันหน่อยขนาดเป็นนม่แม่เพิ่นไม่ได้โทรมาบ่บอกบอกแงบกิดไม่ได้โทรคุณพ่อว่โทรไปนะไม่ได้โทรแต่พ่อโทรไปกันไม่ได้บอกน้ำน้ะพ่อหนามแเต มันหันกับลูกวะฮะคุยกับลูกเห็นปะเออว่ากับลูกนิดหน่อยลูกกะมันจะอ่ไรมือขาน้ำเหรอคะไหนนั่งดีดเจ็บเลยค่ะบิดมือกันเจ็บไห้ได้เขาจะสัมันตกใช้เปรตนะกับตุ่มบัวลอยนี่อืมไม่เป็นไรนะแล้วแต่นั่งเจ็บเสี๊ยลูกอืนั่งดีๆนั่งงามๆนั่งบังามได้เนี่นั่งนี่นั่งนั่งอวยหน้าเจ็บเสี๊ยนั่งแม่นั่งงามๆน่ะ ทั้งแน่เพห็นว่านะนั่งได้ได้นั่งงามๆนะนั่งได้จักแล้วเหรอปิดันนี้ตอนเช้าก็แบบหนึ่งเข่าอยู่เพื่อนบ่บ่ไม่ได้หนึ่งเพือนเอามากินพี่เดี๋ยวก็เอาเมื่อชงอีกอืมตัวมันในเน่เอามามีแต่เข่าชงค้นนะเมื่อเข่าชิ้นหนึ่งเข่ากับเข่าปุ่นหนึ่งอ๋อมีแต่วัยรุ่นเนาะมาแรงจะเอาเมื่อแต่พี่มือเช้ากันมากินพี่มากินแล้วจังเอาเพิ่นเมื่อชงเออเออ กลับไปกลับมาเนี่ยเนาะกับไปกลับมาเนี่ยอย่าเห็นไหมนั่งนั่งนั่งจุดนี้นะเฮ้ยบื้อเห็นยังนะเบิ้งอ่ะมีนมบ่สะเจ็บปืดนะฮ้มีแล้วบ่นมนะนี่มีทางในผนถามมีนมบ่เลยมีแม่นบ่มีนมนะเอาไปให้แมวดูดบ่เอ็ง่วงมาเบิ้งดูบ่ง่วงมาเบิ้งดูมีนมเลยเมื่อไหร่ได้บ่ห้ามมวยมห้ยังนี่นี่ได้กันกับเงินนี่ สาบัวอะไรเชื่อพอเจ้าประยอแม่น้องล่ะประยอปีชื่อเอาเงินให้เจ้าเมื่อชื่อขนมเนี่ยเมื่อชื่ออื่นเฮ็ดังได้เอาสะพูดว่าวิธีเอาเงินสวัสดีแม่โบสวัสดีโบแม่เนี่ยค่ะขอบใจได้มาเชืวอสัสดีเอาเงินเงาหน่อยไหมนะเมตตัวนี้ตายอาญางามาขยันได้เงินนะคอยทำเอามาเอาไหม ให้นอกนี้นะฮันใบยังไงดิจักบ่จักบ่ไหนบ่จักเช่นนั้บ่จักพ่อใช่ได้เงินเรียนพ่อเจ้าอยู่คุณนะฮะบอกคนไดเอ้ามีคนมาอยากได้เงินนี่ให้ไม่ตู้ไผ้กระบอกเอากระบอกปากเนาะบอกน้าแม่หนาบอกคนน้าแม่หนาใช้เงินลาวเฮานี่แล้วไม่ได้มีเงินเดียนจะได้เหรอฮึ เอาสะหายไม่ตู้อ right? ่ะไปนุไปนุ่มเอาไม่ตู้มีตะก้นบนปากอ่ะไปติดอะไดนุ่มเนาะใจลายเด้ออ่าเห็นว่าไม่ตู้เอาเงินแบบแบบนี้นะไม่ตู้เมื่อป้าเเด้อวันนี้เด้อปากเนาะเมื่อปลาก็ว่าน้ำเพลินนะแม่นะไปถีบเมื่อปลาเด้ไปต่อยอยู่บ่อเป็กี่ลอยนะเฮ้ต่อยอยู่บ่อน้องพลอยไปต่อยจ้างว่ามันสั่งหน่อยนะจากเหรอไปต่อยเอป็นต่อยแค่น้ำมันดีบุ๋มี อันแม่นี่ที่จ๊ต่อยไขวานพูดบ่ไหลบ่ไหลเลยเอามาให้ยาเพคนก็รักษาย้าป้าจะดตาเมื่อป้าน่ะสบัวเนาะสบายดีเด้อแมย์สบายดีเนาะสบายดีก็น้องพั่นสบายดีก็สบายดีสดีค่ะหันน้องคนนี้ก็หันที่น้องที่น้องเาสำหรับคลิปนี้อาจารย์ซาบุรายกาเฉลยข้อจบคลิปลงไปก่อนถ้าว่าผิดพลาดก็ะตองขอโทษขออภรรับไอซี่ประจุผูกฉุกคนเด้อสบาบคลิปนี้ขอการขว่าสบายดี